เสียงยังไม่มาครับ เปิดไมค์ก่อนครับ
ปากิ้งไม่รีบใช่ไหมคะ
ไม่มืดครับ ใช้ได้ครับ ย้อนแสงนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ
โอเค ค่ะ กราบคารวะอาจารย์ค่ะ คารวะครูทุกท่านเจริญธรรมพี่น้องนักศึกษาวิชชารามทุกท่านค่ะ ค่ะดิฉันมั่นศีลขวัญหรือนางสนธยากันทมูลนะคะอายุ 48 ปีจิตอาสาสวนป่านาบุญ 8 อยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มาส่งการบ้านทุกข์หายฉับพลันนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณต้นปี 2561 นะคะเป็นช่วงเวลาที่ได้เข้าบำเพ็ญกับพี่น้องที่บนภูผาฟ้าน้ำนะคะ เหตุการณ์เกิดตอนที่เราร่วมประชุมกันแถว ที่ชั้นหนึ่งของเฮือนเยอะขินนะคะ ก็ถูกแมงตัวเล็กๆกัดนะคะยกมือขึ้นดูนะคะก็เห็นเขาเป็นตัวใสๆเล็กๆและมีจุดสีน้ำตาลอยู่นะคะก็เอาปากเป่าไปเขาก็ปลิวไปนะคะแล้วก็คันนิดหน่อยแล้วก็เกานะคะแล้วก็ช่วงเวลาที่นั่งประชุมอยู่ก็จะถูกแมงตัวนี้กัดเยอะเลยนะคะกัดทั้งข้อมือข้อเท้าแล้วก็ใช้วิธีเอาปากเป่าแล้วก็ เกาอะค่ะก็ไม่ได้คันมาก ทีนี้พอเลิกประชุมแล้วก็ขึ้นไปนอนบนชั้น2นะคะ กำลังจะเคลิ้มหลับเนี่ยก็มีอาการคันแบบนั้นอีกนะคะด้วยความที่ว่าเราก็ง่วงนอนแล้วเราก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาปากเป่าหรือว่าเอามือปัดนะคะก็เกาไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปรากฏว่ามันคันมากกว่าตอนที่โดนกัดตอนที่เราใช้ปากเป่าอะค่ะ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3เราก็เริ่มคิดได้ว่าเอ๊ะ หรือว่าเราจะทำให้เขาตายเมื่อเขาตายเนี่ยพิษเขาจะเยอะกว่าตอนที่เขากัดเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกแบบโอ้ ทำไงดี พรุ่งนี้เนี่ยจะต้องเป็นวันที่ขับรถลงดอยแล้วก็ถ้าไม่ได้นอนแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าจะ ก็เลยมีความกังวลมากขึ้นเรื่อง ความปลอดภัยที่จะขับรถกลับบ้านวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็จะต้องตื่นเช้ามาทำกิจกรรมกับพี่น้องและที่สำคัญก็คือว่านอนเต็นท์เดียวกันกับลูกสาวกลัวว่าแมงตัวนี้มันจะกระโดดไปกัดลูกสาวเนี่ยค่ะก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงดีนะ คือมันนานมากเลยค่ะหลายชั่วโมงมากจนรู้สึกว่า มันน่าจะดึกมากแล้วอะเลยตีหนึ่งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้มันไม่ไหวแล้วจริงๆแล้วมันคันมากเลยนะคะเกาชนิดว่าเหมือนกับหนังมันจะถลอกแล้วก็เหมือนกับมันคันลึกเข้าไปในกระดูกเลยค่ะโอ้ยมันคันทรมานมากไม่เคยจะคันแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งเกายิ่งคันยิ่งคันยิ่งเกาเกาจน โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆจะทำยังไงดีก็เลยคิดขึ้นได้ว่าเอ้าเราใช้เทคนิค9ข้อนะ ตอนนี้เรามีแต่กลัวตายอย่างเดียวแล้วเราจะทำยังไงดีเทคนิคมีตั้งหลายข้อ คิดไปได้ว่าโอ้เวลานี้ที่ใช้อย่างเดียวคือข้อ8ข้อ9แหละไม่รู้จะทำไงทำใจยอมรับมันแล้วกัน ก็เลยบอกไปว่าเอาเธอจะกัดฉันยังไงก็ได้นะแต่ฉันจะไม่ยอมเกาฉันจะไม่ยอมให้เธอตายเธอจะกัดฉันจนตายฉันก็จะตายตรงนี้แหละเอ้าจะไม่ได้นอนก็ช่างมันเถอะ จะไม่ได้กลับบ้านพรุ่งนี้ก็ช่างมันเถอะจะให้มันไปหาลูกสาวก็ช่างมันเถอะอะไรประมาณนี้ค่ะคือช่างทุกอย่างเลยคือมันไม่ไหวแล้วจริงๆคิดว่าเข้าใจตรงนั้นก็คือแบบว่า มันไม่ได้จริงๆอ่ะมันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะอะไรก็ไม่มีที่จะต้องมาถอนพิษสักอย่างก็คือบอกว่าเอายอมอย่างเดียวเลยยอมตายไปเลย คิดอย่างนี้เลยนะคะคิดแบบเหมือนตะโกนดังๆอ่ะเหมือนตะโกนดังมากเลยในห้องภวังค์ของตัวเองนะคะก็เลยแบบ ยอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ หลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้อ่ะหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้แล้วตื่นขึ้นมาตอนเช้านะคะก็ได้คุยเรื่องนี้กับพี่น้องพี่น้องก็โชว์แขนโชว์ข้อเท้าอะไรให้ดูกันนะคะโอ้โหมันปื้นแบบ เยอะอะแบบนิ้วโป้ง2 นิ้วเลยอะปื้นแดงๆแต่ละคนนี่นะคะข้อแข้งข้อมือนี่เป็นไปหมดแต่เราไม่มีแผลสักนิดเลยอะไม่มีแผลรอยแดงอะไรเลย แต่เมื่อคืนนี้คันมากอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกแบบว่าโอ้ มันเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่รู้สึกแบบว่ามันทุกข์หายเฉียบพลันที่มันอยู่ที่ใจเนี่ยนะแล้วหลังจากจบเหตุการณ์นี้นะคะท่านสมณะท่านอาจารย์หนึ่งก็ได้โทรหาว่าเราเนี่ยขึ้นไปบนภูผาแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะ พวกเราก็เป็นสาวในเมืองเนาะก็ไม่ค่อยจะได้ไปเจออะไรเงี้ยก็เลยเล่าเหตุการณ์นี้ให้ท่านฟังนะคะท่านก็บอกว่า ได้มี ตอนนั้นเรายังไม่ค่อยรู้จักภาษาธรรมนะคะท่านใช้คำว่าเจโตสมถะที่แข็งแกร่งอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รู้จักใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอ้ยกมือทุกหัวสาธุตอนนั้นคุยโทรศัพท์กับท่านนะคะก็มาเข้าใจอีกครั้งตอนที่อาจารย์พูดนี่แหละค่ะว่ามันคือวิธีการล้างพิษจากใจที่ทำให้ทุกข์หายเฉียบพลัน ขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนากับพี่มันด้วยนะครับ <laughs> ทุกข์หายฉับพลัน ด้วยการทำใจ ไม่ต้องใช้ยานะครับ
ตอนนั้นไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ โอเคนะคะ
ค่ะ ดีนะคะ ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเปิดประเทศ เอ้ยไม่ใช่ช่วงเปิดยากินนะคะ รู้สึก2เคสที่ผ่านมานี้สงสัยไม่มีคนจะกล้ามายากินเลยนะคะ <laughs> ดีนะคะ ช่วงนี้ยังเป็นชุมชนปิดอยู่
อันนั้นมันเป็นยุคแรกหนูเข้าใจว่าแมงตัวนั้นเขาคงไม่มาแล้วล่ะคงไม่อยู่แล้วอ่ะรังสีอำมหิตของมนุษย์อย่างเราเข้าไปเขาหายไปหมดแล้วตอนนั้นคือเป็นช่วงแรกค่ะรู้สึกจะเป็นช่วงแรกๆที่เราขึ้นภูผา เมื่อก่อนทากยังมีนะคะที่ภูผาเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วที่เฮือนยะขินอ่ะ ตรงที่เราล้างจานกันนะคะมีทากอยู่ดึบๆเลยอ่ะอุ้ยตอนนี้ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้เราสมบูรณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นทากก็กระจายไปอยู่ตามแต่ละที่ค่ะ ไม่ต้องอุดมสมบูรณ์อยู่ที่เดียวแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยายก้านรออยู่นะคะ <laughs> เชิญยายก้านค่ะ
พี่พรถ่ายรูปแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ เชิญป้าก้านเลยครับ
พุทโธพุทโธได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วครับ
อ๋อได้ยินแล้วเหรอคะ